ฝั่งนู้นเป็นทีมเอาไม่ได้เลยไม่ได้หรอกไม่ได้ พี่เอิร์ธดูนู่น ครูใหญ่ไม่อยากเข้าใกล้แล้ว ฝั่งนู้นเป็นทีมโรงเรียนประจำจังหวัดนะฮะเป็นโรงเรียนประจำเมืองโอเค นะฮะ ครูใหญ่ระวังเลยนะฮะคนคนนี้เขาเนี่ยทีมโกงกินนะฮะเนี่ย ไม่ได้ จะสกัดเลยอ่าโอเค มาเลยนะครับผมมาเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับแนะนำตัวนะครับแล้วก็ทักทายกับพี่สื่อมวลชนนะครับเริ่มจากพี่แอมเลยครับผม
สวัสดีครับผมแอม-พีรวัศนะครับ รับบทเป็นปลัดสันติ
ครับ
ครับผม
นี่เฮ้ยต้องพลิกบึ้งขนาดนี้เหรอมาสันติอ่ะ
ชีวิตจริงพี่โหดกว่านี้เยอะ
นี่ มากกว่าในละครอีกเหรอ
โหเยอะครับชีวิต
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดู step ต่อไป
ครับผม
เดี๋ยวเชิญครับ
ครับสวัสดีครับเอิร์ท-ณัฐนันท์นะครับ รับบทเป็นนายกเทศมนตรีครับ
พี่น้ำผึ้งเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ผึ้ง-ณัฐริกานะคะ รับบทเป็นอาจารย์รตีครูใหญ่ประจำเมืองรัตนบุรีค่ะ
ว้าว ขนลุกแล้ว
ข้างๆ inner ดีมาก
ใช่ไหมฮะคุณโบ
โมมีนาค่ะครูบัววันค่ะ
เย้
คะน้า-ริญญารัตน์ค่ะ รับบทเป็นงานพินค่ะ
เย้ นะฮะแล้วก็มีพี่พลอยกับเข้มที่อยู่ตรงนี้เอาแล้วพี่ต่อไปไหนเนี่ย
พี่ต่อ
เอาพี่ต่อเอาลงไปนั่งเฉยเลยโอเคนะฮะเดี๋ยวให้แต่ละท่านเนี่ยพูดถึงความรู้สึกนะฮะที่ได้มาร่วมเกี่ยวกับละครเรื่องนี้เนาะเมืองแก้วแต่ขอไปที่ทีมคุณครูก่อนได้ไหมฮะโอเคนะคุณครูเป็นยังไงบ้างฮะละครเรื่องนี้พี่น้ำผึ้ง
ได้ ละครเรื่องนี้จะบอกว่า character ยากที่สุดเลย
ฮะ
ตั้งแต่เคยเล่นมาเพราะว่าตัวละครเนี่ยมีความลึก ลึกมาก ดูจากสายตา
ครับ
อย่างเดียวเลย คือไม่ห้ามขยับตัวเลยแต่ว่าพูด
ครับ
แล้วก็มี inner แล้วก็ต้อง inner เข้าไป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  ก็มีพี่ต่อเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่าคอย
ครับ
มีความต้องการ
สูงอีกแล้ว
เออ
ในด้านของการแสดง
พี่ต่อเนี่ยมีความต้องการสูงมาก
ครับ
คือเขาจะไม่ยอมให้เราผ่านจนกว่า เขาจะมองเห็นว่าเราเชื่อ
ฮะ
ในตัวละครจริงๆ
ครับ
เรา really mean it ใน คำคำนั้นจริงๆ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นครูรตีหรือว่าเป็นเป็นพี่น้ำผึ้งครับตอนนี้
เออเป็นครูรตีค่ะ
นี่ เราเลือก
คือ costume มันได้อะ
<laughs> ได้เลยเหรอ
มันได้เลย
นะครับคืออยากจะบอกว่าเลือกถูกจริงๆบทนี้ต้องเป็นพี่น้ำผึ้งเท่านั้นน่ะ
ก็ดีใจมากเลยนะ แล้วก็ต้องขอบคุณมีเดียนะคะ ขอบคุณทางช่องเจ็ดด้วยที่แบบ
ครับ ครับ
ให้เรากลับมาที่บ้านเกิดของเรา
ถูกต้อง
อ๋อจริง แต่ก่อนนะพี่ก็เคยดัง พี่เคยเล่นละครอยู่ช่องเจ็ด
ดังอยู่ ทุกวันนี้ก็ดัง
ยังยังดังอยู่พี่ยัง
เอาเหรอ
ยังดังอยู่
ดังอยู่พี่ยังดังอยู่
เออ
เออเออเออพี่เคยเล่นละครมนต์รักลูกทุ่ง
นี่
เออมงกุฎดอกส้ม
มันจะมีละครเรื่องไหนที่สามารถขายเทปเพลงประกอบละครได้ล้านตลับบนรักลูกทุ่งนะฮะพี่น้ำผึ้งทำได้นะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเขารู้จักคำว่าเทปเหรอ
เอาไป search Google ดูหนูลูก
ไม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยผมว่ารู้จักคำว่าเทปทุกคน
เอออันนี้เช็คจากไหนฮะเช็คเช็คจากใบหน้าเหรอฮะ
เช็คจากสายตา
อ๋อโอเค โอเค พี่น้ำผึ้งชอบแง่มุมไหนบ้างในละครเรื่องนี้ครับ
ชอบแง่มุมในความฉลาดของครูพวานีค่ะ
ครับ
คือมันจะตัดสินกันไม่ได้เลยใน การแต่งตัวหรือว่าการ การใส่เสื้อการพูดจาการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเอ่ออาจจะดูเป็นคนรุ่นใหม่ อาจจะดูเป็นคนเหมือนก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือข้างในเขามีความฉลาดและมีปัญญา เออมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราไม่สามารถตัดสินคนจากสิ่งภายนอกที่เขาเป็นได้
ครับ
ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีมิติค่ะ แล้วเวลาเล่นกับน้องพิงพลอยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเขาแต่งตัวเปิดสการ์ดจริงๆแหละ
เปิดสการ
เปิดสการ์ดอย่างเงี้ยใส่ขาสั้น
เออ รถรถ ครับเออ
เปิดสการ์ดแปลว่าอะไรเด็กสมัยนี้เด็ก Gen Z ไม่รู้เลยสิ
มันจิมันลด
แบบไปเปิดใน Google ดู
มันจึ้งมันจึ้ง
มันจึ้งมันจึ้งนั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยการได้โต้ตอบการได้เล่นละครกับ
สการ ครับ
ครูภวานีเนี่ยเป็นอะไรที่ลึกซึ้งใจ
ครับ
แล้วก็รู้สึกมีเกียรติได้ที่ได้เล่นกับพี่ได้ ทำตามความต้องการของพี่ต่อได้
ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้กลับมาช่องเจ็ดกลับมาที่มีเดียอีกครั้งค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือกับพี่น้ำผึ้งด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เลิศมากแต่โรงเรียนครูอะครับโอ้โหครูแต่ละคนนะพี่แอมปวดหัวแทนครูใหญ่มากครูบวันยังไงคะครูเรื่องนี้
สวยค่ะ
เออเฉียงไม่ได้ด้วย
คนเนี้ยแสบ
เออ
คือจริงๆแสบแสบ
อาแสบใช่ไหม
คือจริงๆก็ ก็เล่นเป็นตัวเองแหละยกเว้นการแต่งตัวกับแบบ คำพูดอะไรที่มันแบบ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
character ในละคร
เออ
กับตัวจริงเอ้าคุณเล่นเป็นตัวเองเหรอเนี่ย
เวลาการพูดใช้น้ำเสียงท่าทางสายตาก็เป็นตัวโมนั่นแหละแต่ว่าการแต่งตัวที่มันไม่ใช่กับ
อ่า
คำพูดบางคำ
เออ
ครับ
แต่ว่าชอบชอบเล่นกับพิงพลอยนะเพราะว่าเวลาเถียงกันมันสนุกดีอ่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบเหมือน
ครับ
เราสู้ไปเราสู้กลับ
เออมันเป็นความโต้กันได้ดี
อะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาเข้ากับพี่น้ำผึ้งอ่ะจะเกรงนิดนึงเพราะว่าพออยู่ในซีนปุ๊บดุ ดุใส่เลยไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบนิ่งๆไม่ไม่ไม่ค่อยอะไร
ครับ
แต่ว่าเวลาเข้าซีนกับผู้ชายนะคะ
ทำไมฮะ
สายตาจิกพระเอกสุฤทธิ์
เหรอ
จิกน้องชายดิฉัน
อ้าว
อย่างนี้เลย
พี่พลบุญพัฒน์ เป็นอย่างนั้นเหรอคุณโอคุณเป็นอย่างนั้นเหรอ
จิกค่ะ
อ้าว
เราเจอผู้ชายหล่อเราก็จิกนิดนึงเฮ้ยบอกแล้วไงว่าเล่นเป็นตัวเอง
โอเค
อันเนี้ย
เชื่อก็เชื่อเชื่อก็เชื่ออันนี้ดูดุจริงละ เออดุละ
ครูบัววันก็แบบนี้แหละค่ะแต่ว่าพูดจาจะเพราะกว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะว่าชีจะจับผิดเรื่องอะไรอีกนะฮะเขามีเรื่องให้ชีจับผิดตลอดเวลา
มีอีกมีอีกค่ะ
เอ อนะฮะอ่ะส่วนคนที่เป็นแบบสีสันของเมืองนี้เมืองราชบุรีคือคะน้า-ริญญารัตน์
ค่ะ
นะฮะอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคณะ
ในเรื่องรับบทเป็นงามพิษค่ะก็จะอยู่อีกอีก
เออ
part หนึ่งไม่ได้อยู่ใน part ของโรงเรียน
ครับ
เราก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนถูกหลอกให้เดินทางผิด อ่า เข้าไปพัวพันกับแบบว่า นักการเมืองต่างๆ
ครับ
รู้เรื่องต่างๆ
ครับ
อ่า แล้วที่สำคัญคือเราเป็นคนที่รักน้องสาวเรามากแล้วเราก็เราก็ได้ครูภวานีเนี่ยแหละคอยช่วยน้องสาวเราแล้วก็ช่วยครอบครัวเรา
ครับ
ให้ผ่านเรื่องราวต่างๆไป แล้วก็จะบอกเลยว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ไป มีการตัดสินใจที่ว่าพลิกเรื่องเลย
เป็นตัวพลิกเกมเลยอะฮะ
ตัวพลิกเกมค่ะ
เออแต่จะพลิกยังไง
ใช่ต้องรอดู
เดี๋ยวต้องรอดูไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะมาที่ part นี้กันบ้าง part ผู้มีอิทธิพลทุกคน เขาพกปืนมาแล้วกันคนนี้
อ๋ออยู่ข้างหน้า
ว้าย
อ๋อ
แล้วปืนใหญ่ซะด้วย
คนละปืน ปืนเล็กนิดเดียวเอง
พี่อาร์มอะไรเนี่ย
จุดจุดสองห้อยอะไร
เชฟซีคนข้างๆมี
ไม่มีไม่มี
อ่ะไม่มีนะ
คนนี้เขาพกซิกแพคมาเอายังไงคุยกับนายกเทศมนตรีก่อน
อ่ะขอคนที่อ่ะขอคุยกับคนที่ตำแหน่งใหญ่กว่าก่อน
ใหญ่กว่าต้องใหญ่กว่าเราอ่ะท่านก่อนนะเชิญครับท่าน
ครับผม ก็ตัวนายกเทศมนตรีครับเป็นสะท้อนสะท้อนภาพของนักการเมืองที่เอื้อประโยชน์กับพวกพ้อง เอื้อประโยชน์กับข้าราชการในพื้นที่เอื้อประโยชน์กับนายทุนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประชาชนในพื้นที่
ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้มันเห็นได้มากในประเทศเราหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้นะครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นการสะท้อนออกมาครับผม
แล้วเถียงกับหลานตลอดเลยนะ
ใช่ในเรื่องนี้จะสู้กับหลานแล้วก็สู้กับภรรยาซะส่วนมาก
ครับ กุ๊กกิ๊กกชกรนะฮะ
ครับผม
หลานไม่ฟังเราเลยทำไมอ่ะคุณลุง
หลานไม่ฟังเขาก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ครับ
เป็นคนตัวแทนคนรุ่นใหม่ ซึ่งในสมัยนี้คนเด็กรุ่นใหม่ที่คิดแบบนี้มีเป็นจำนวนมาก ซึ่งคนเหล่านี้แหละที่จะสามารถที่จะพัฒนาหรือว่าปรับเปลี่ยนไอ้เรื่องราวที่มันไม่ดีในประเทศเราเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ครับ
แล้วสรุปพี่เอิร์ธดีหรือไม่ดีเนี่ย
อ่า
จะให้เฉลยเหรอ
ก็อยากจะรู้ spoil หน่อยได้ไหม
คือ ก็เมื่อกี้เขาก็ปูไปแล้วไงว่าถึงหลานของเขาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบัน
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็เปรียบเสมือนคนรุ่นเก่าแล้วก็เป็นข้าราชการที่โดนอะไรนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่คราวนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็เป็นเรื่องของการครอบครอง
ครับผม
นะมันเป็นการปกครองอะไรเงี้ยมันหลายอย่างเดี๋ยวต้องรอดู
ต้องติดตามดูครับ